ทำไมงอนอย่างเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวไป banana boat โอเค
Das wäre cool.
เดี๋ยวรถเขาก็มารับแล้วเนี่ย ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะเดี๋ยวรถมารับแล้วนะ ไป เดี๋ยวป๊าป๊าทำ
Mama, wie geht man jetzt runter?
มาเราอยู่ข้างล่างหรือเปล่าดูสิ
Gehen wir ganz nach unten jetzt.
สวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้แม่คุณเดชจะพาน้องขุน ไปเล่นน้ำทะเลนะจ๊ะบ้านนั้นแของกะเล่นน้ำทะเลจ้าเดี๋ยวมี ลูกหลานมาหับเนาะไปกับแม่มาลอน บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาตารางแนววันนะ
Zum
มาลอนกับขุนมานั่งถ่า ปลาลักจ้ะ มาลอนกำลังจมให้แม่ว่ามิแต่บอกว่าให้มาเร็วแต่มาช้าตลอด
Ist das da eine SIM-Karte drin, ne?
Ja, das SIM-Karte drin.
Mama, ich möchte heute kein Bananenbrot.
เบิ่งยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์กำลังสอนลูกแต่ว่าลูกบ่มีอารมณ์จักคน <laughs> ยูทูบเบอร์ คุณก็มาล่อนทาโดนหลายบนศูนย์นะจ๊ะ รถมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
Mein Schuh.
ไหนมาแล้วเร็วๆพี่แตงโมมาแล้ว โอ้ก็เตรียมเบาะให้นั่งอีกแล้วเนี่ย <laughs> พี่แตงโมมา รถแก้มหมาได้ป่ะนะ คนหลายล่ะ
รถมันติดมันนี่มันเลยมาสายใช่ไหม รถติดหลายมัน
อันหน้ามันว่ามันขึ้นบ่ได้
โอเค
โยนี่มึงทางขาลัดกูอีกว้าย นี่นั่งน้ำแน่
Manche blasen ja schon zum, ne, zum Reingehen.
มันสิอ่านป้ายทะเบียนรถ
Das war so salzig, Mama.
Ja.
Wo ist das Wasser?
คือบอกแม่บ้านเมียบ้านจะบ่ได้ใส่เกลือเนี่ย
ขอแนวกินน้ำ
แต่ว่าก็เล่นกันได้เด้
Was denn? Was gibt? Ja, wir freuen uns sehr. Alles gut gelungen.
Ja.
Alles ist gut gelungen.
มันมาเข้าท่าอยู่ว่าสันมากันหัวอากาศ
Super gemacht. Alles super.
ข่อยบ่ได้กินข่อยแค่ว่าส่งให้
เอาคือบ่กับหัว
ต้มมันมาบดเตะแล้ว
เอา
เพิ่นว่าเพิ่นบ่สำเม็นนะมาใส่พวกเพิ่นอีก
ข่อยบ่ได้ต้มเด้ข่อยเอาใบแห้งไปไว้แล้วข่อยก็ไปส่งคือซ่า
น้ำโม่ว่า
เออมาต้องมารุ่นนั้นน่ะมารุ่นนั้นแหละ
ว่านี่ว่าเพิ่นนี่น้ำลงไปกูก็เป็นมึนๆหรอกข่อยคือซื่อๆอยู่
ข่อยเอาอันผ้าทลายโจรแล้วก็เอานี่สักจักหน่อยหนึงผ้าทลายโจร
ซุมื้อเขามีขายเป็นแบบนี้เลยติ
ว่ามีอันนี้
เขาได้
ไปจะไม่ก็ว่าจะเล่น
ว่าจะบ่กิน
ตีน
กินน้
ตีนจะบวม
กินไอติมแล้ววันนี้บ่ได้กินน้ำที่อยู่ได้
นวดให้ย่าเฒ่าจ้ะ
จอดขายอยู่นี่ซุมไอติมแพงแบบเป็นที่ติมทุเรียนเลยอยู่นี่
กินแล้ว
ทำก่อนสิโลกลงน้ำ
พุ่นไม่ไงแล้วเปลี่ยนชุดเด้อ
ใส่ชุดว่ายน้ำเอามาเบิ่งกันนะ
เตรียมพร้อม
ตอนนี้มันจะม่วงเลย
เรียนแล้วมันคุ้มตัว
บ่าย 3
เพชรตะเวียกก็เรียนจักเทีย
กาว่ากินข้าวแล้วเขาก็โอ้ไปกินข้าวไปกินมาหน้าหน้าบัวมันจะบอกว่าเบิด
เจ้าที่กินข้าวแล้วไปกินแบบนั้นนาโบ
ตาย
แกพวกเจ้าไปตีตั้งหลายคนปนนี้มันกันที่จะจมจนตัว
ย่างก็ยังค่อยลองแรงของคนนะ
น้องมาอะไรพ่อ
จัก4 โมงเนาะเฮาออก
ผมไปพาไปอาบน้ำอีก
4 โมงกับโมงแล้วจะลงมา
ร้านกระเป๋าแม่เด็ก
ร้าน วันมือเนี่ยมาเลยพี่
เออแล้วอันนี้ไก่เราถือไว้ซะความสุขของเราเว้ยอย่าไปขัดเราเอาใจบ่ดี
ใจบ่ดี
เออ ไม่ไงอย่าเพิ่งตีบเขาก็นวดอย่าเพิ่งตีบใจเย็นๆอย่าเพิ่งตีบ
หมอนวดมันไล่ยางเนี่ยบ่ได้
เอออย่าเพิ่งตีบดิว่าเอ้าไม่ไงสิย่างเมื่อหรอว่าจัน
นั่นคือมาคนสิคนมาเป็นเที่ยงคุณตัว
ก็ล่มในจักหน่อยก็ได้ดอกละแดดก็แดดคักแดด
แดดมี
คือสิ่งเนาะ
ว่าเดี๋ยวจะสิไล่ขึ้นมาหอด เอาฟัดตีน
นวดตีนให้ย่ายเฒ่าแม่ขุนเดชจัดไปได้บุญให้เนาะไม่ไงนางยิ้มเปิด
บุญจังไดทิปเด้นี่ทิปทิปทิปเตรียมกระเป๋าไว้จ่ายทิป บุญบ่เอาบุญบ่ถ่ายเห็นแล้วเอาทิป
เห็นตัวได้บ่ได้
เออ
เขามาหาติ๊กพาก็บินกลับขึ้น
เออ
หาเงินค่าเครื่องบินเมื่อเลยถึงนวด
ผู้บ่ว่าล่าว่าเอาบุญ
เออ
มันเอาไปยากแม่
บุญเลี้ยวบ่เห็นเอานี่ล่ะเอาทิปนี่ล่ะ
สมพ่อคอยไปวัดคอยก็บ่ค่อยเอาบุญคอยเอาแต่แนวกินมานำ
เฮ็ดดีก็เอาหน้าที่มันเห็นบัดนั่นล่ะ
มันก็คือลูกว่านะมันจกกินน้ำแข็งกินน้ำน้ำที่ออกแล้วจกกินน้ำแข็ง
มาก
คือลูกวันเขาเลย
เดี๋ยวเปล่ากี่เบียร์
อะไรสุกี้สุดแหม่
บ่หนีจากพ่อใหญ่หมอเด้อถ้าพ่อใหญ่หมอพาเล่นบ่หนีจากพ่อใหญ่หมอเด้ บ่หนีให้พ่อใหญ่หมอ
ไม่ใช่สอยรับคุณจะได้
เปล่ากี่เบียร์อีกป่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย
ยายมันก็หลงหลงลืมลืมเลยจ้ะ ถ้าเพิ่นปวดตีนค่ะ
แดดมันนี่คนชอบต้องอุตส่าห์ย่อม
อหยังน่ะ
แดดมันนี่ย่อมบ่เล่น
บ่คำบ่ลงแล้วข่อย
ลั่นปัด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 ไปอัน
มีแห้งว่ามีไง
แง่ง เงินติบก็เอาไว้แต่ใส่บาตรบ่ได้ถือมานำโอ้ย
เราพากันเด้อเราย่างเลยเด้อมือ พอดีพอดีเด้อ
เออแต่แล้วยางเมื่อแล้วสิตกใจได้ตัวเจ้า
ก็มาเลยสดให้เบิ่งว้าวเป็นตะแกรงแซ่บแท้ ไปบ้านเฮ็ดเป็นผู้เกษตรกรดีเด้ คอยก็ไปเฮ็ดเจ้าไปก้อนคอยว่าแต่ว่าเจ้าไปคอยไป
ทีมงาน ผู้มานอนไหนกำลังใจกับมา เมนูเด้อบัดนี้ตำสายบัวได้บัด เอาพี่น้องมาเฮา กระเทียม
150 300โอ้แต่คนที่เฮียเขาให้
ใส่ไหลบัวลงไปนะพี่น้องอย่าตำหลายแต่ใส่ผงชูรสหลายๆ
แม่รถน้ำแข็งเจ้ามาลงเหรอแม่ รถน้ำแข็งมาลงเหรอ
อ่ะ
แล้วว่าเหม็น
เอาเลย
เอาหน่วยกล้าตายพี่น้อง หน่วยกล้าตาย ยับตอบตามความเป็นจริงไรเด้อ <laughs> ตำไหลบัว
อีกซิมเล่นบ่เอกินเล่นบ่
กินเลย สมบะ
เยี่ยม อร่อยเวอร์ค่ะ
พูดแล้วขายหองจริงใจบ่อันหนาดีไหมค่ะก่อน
แซ่บ
สภาพ เบิ่งบ่ได้จ้ะ ก็ใหญ่ มาเฮาตำไหลบัวพี่น้อง
นั่นเราต้องไปตัดเอาเด้ ต้องไปตัดต่อ
เจ้า
เอออันใดบ่นั่นก็เฮาก็ออกที่คำเว้าอีหยังเฮาแต่
จ้า
เฮ็ดได้หมดจังซั่นบ่
จ้า
กรุบกรุบกรุบเนาะแซ่บอยู่เนาะ สายบัวคือไหลบัวเนี่ย
มันม้วนสู่สายบัวไอ้ อันนี้ไหลบัว
อ๋อ
ไหลบัวหลวงมันสู่สายบัวบ้านเฮาบ่ได้บัวแดง
เออ
กินหลายไปค่ะพี่น้อง เราจะไปลงบัตรแนะนำบท ว่า เพราะว่าอยากกินหลายๆมันสิหักว่า คุณเล่นน้ำ แฟนก็นั่งอยู่ข้างๆเลยจ้ะ
กินได้หลายมัน
เอาเพิ่นไล่เฮาแล้วบ่เนี่ย พ่อปะ พ่อปะพี่น้อง Fried fish. อืมปะ
เหม็นเหม็นเมา
เหม็นเมา ว่าปากเหม็น
เหม็น
อืม อ่า
โอ้
บ่เหม็นดอกจะจมหลายไม่ สนุกไหมลูก สนุกใช่ไหม
ไอ้ยังคนมาเอาน้ำแข็งนะ
น้ำไอซ์ไอซ์น้ำแข็งหมายถึงว่าน้ำแข็งไอซ์ ยายเท่า เสวยยังไอ้กบ ได้ยังเสวย
เขาเรียกขนมต้มค่ะ
เสวยขนมต้ม
ขนมต้มขนมใส่กล้วยมันยัง
ยายอายุเท่าใดแล้วนะปีเนี่ย
80
80อะไรล่ะ89ไว้
80
80โอ้ยังจำได้เด้อ85นี่ยายโอ้ยายเฒ่าจ้ะยายทวด ซื้อหมูน่ะซื้อหมูมาย่างจ้ะ กินเบิดครอบครัว
อาบน้ำครับ อาบน้ำอยู่ร้านแก๊ส
สิมานั่งไว้อย่างยูซีว่าใดว่าเป็น ต้องอาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนเลย ใช่ อาบแล้วสิไม่เย็นยูซีว่าได้เย็นว่าเป็น อาบเสร็จแล้วก็นอนเลย
สวยงาม
หนังกรอบแล้วทีน่ะ ผักบ่ หมูย่างพัทยา
ตัวนี้เดี๋ยวเรียกกันเยอะ
ตัวนี้เดี๋ยว เอ๊ะ นี่
เอาย่าง
เนาะ
อร่อยไหม
Super gut.
ฝรั่งการันตีว่าแซ่บพี่น้อง
มันคือสเต็กเนาะคล้ายๆสเต็ก
หมู เนื้อมันอ่อนหมูย่าง
เป็นหมูเยอรมันที่ยังเป็นราคาหมูเยอรมัน
กินอะไรเนี่ยอันนี้แก ไอ้โสมนี่แดง
ไม่กิน แบบ
หมูหันจะโถมีหมด
ข้าวแล้วกิน ข้าวแล้วกิน รสหมูไป เนื้อนิ่ม